สวัสดีครับผม เชษฐ์ ชาแนล คือเก่านะพี่น้องนะ <laughs> เวลาเก่าครับผม เวลาเก่า ที่เก่า เวลาเก่านะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อมาพูดคุยกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับผม สู้ต่อไปครับผม เวลายังบ่ทันถึง เวลายังบ่ทันถึงก็สู้ต่อไปนะครับเนาะ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องให้เด้อครับผม ซอยๆ กัน สวัสดีครับผม หล้าคำแพง ชาแนล นะครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับเนาะ สู้ต่อไปครับผม <coughs> มื้อนี้ฝนก็ตกอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะ ตกซุมื้อเลยครับผม สามมื้อสี่มื้อซ้อนแล้วครับผม สวัสดีครับผม อ๋อย ชาแนล ครับผม นั่งทำอะไรอีอี <laughs> ขึ้นเวทีครับผม ขึ้นเวที <coughs> ขึ้นเวทีครับผม สวัสดีครับผม พี่บ่าวกองนะครับผม สวัสดีครับผม พี่บ่าวกอง เป็นยังไงเนาะ พี่บ่าวกองนะ พี่บ่าวกอง สวัสดีรอบบ้านครับผม พี่บ่าวกองเก็บเหรียญครบยัง พี่บ่าวกอง เก็บเหรียญครบยังครับผม พี่บ่าวกอง อ๋อยสวัสดีครับนะครับผม อยู่พี่บ่าวกองนะครับผม ฝนตกบ่ทั้งฝุ่นพี่บ่าวก้องฝนตกบ่ พี่บ่าวก้องว่าบ่ทันได้เลยเหรียญเลย <laughs> สู้ๆครับผมสู้ๆครับ เหรียญบ่ทันได้ก็บ่เป็นหยังแต่มันผ่านแล้วก็โอเคนะพี่บ่าวก้องแต่ของผมนี่ บ่ผ่านง่ายหรอกของผม <laughs> ไปเรื่อยๆครับผมของผมนี่ออกด้นครับผมพี่บ่าวก้องว่า ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งมัน <laughs> ครับผม ของผมก็โอ้ยกำลังได้ครึ่งทางครับพี่บ่าวก้องกำลังได้2,000วันนี้นิด กลับไปบ้านช่วงสงกรานต์มาหันก็บ่ได้ขึ้นเวทีเลย อย่างหลายอย่างก็เงียบ ไปเรื่อยนะสงกรานต์ช่วงมาหัน ก็บ่ได้ขึ้นเวทีขึ้นหยังเลยครับผม นี่ก็เพิ่งกลับมาขึ้นนี่ขึ้นเทื่อที่3ครับผมกำลังได้ขึ้นเทื่อที่3 กำลังขึ้นเทื่อที่3มาหอดแล้วเพิ่นง่ายแล้วครับผม ออยชาแนลสวัสดีบ่าวกองจ้านะครับผมจากออยชาแนลนะครับเนาะ ขอบคุณ3ล้านดวงใจครับผมขอบคุณ3ล้านดวงใจ ออยชาแนลว่าอันทางนั้นฝนตกดีคือทางนี้บ่น้อว่าซั่น ตกดีขนาดครับผม ซุมื้อครับผม สี่มื้อห้ามื้อซ้อนแล้วครับผมฝนก็ได้ตกดีขนาดเลย ออยชาแนลกำลังเลิกงานจ้าว่าซั่นครับผม ขับรถกันเด้อจ้าครับผมค่อยๆขี่เนี่ยนะครับผม ค่อยขี่ค่อยๆขับเนาะ ขอบคุณ3ล้านดวงใจนะครับผมขอบคุณ3ล้านดวงใจ ก็ขึ้นมือละเล็กมือละน้อยนะครับผมขึ้น <laughs> ขึ้นมือละเล็กมือละน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมสะสมเวลาไปเรื่อยๆผ่านยามใดก็ยามนั้นแหละครับ บ่รู้ว่าช่วงแลงๆ นี่มันตกอีกบ่รู้ครับผม ฝนก็ได้ ตกซุมื้อครับ ไปชาแนล ให้น้ำสองแก้วครับผม รถสู้ๆ นะครับผม ไปชาแนล ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็เม้นแหน่เด้อครับผม เม้นแหน่ ขอกำลังใจหน่อยครับผม ขอกำลังใจแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับผม คุณแม่ตวงนะครับผม สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้ฝนตกแม่ตวงเลยไม่ขึ้นจ้า อ๋อ ครับผม อย่าขึ้น อย่าขึ้นครับผม คันฟ้าร้องแฮง <laughs> อย่าขึ้นนะครับผม มันอันตรายคุณแม่ตวงนะครับเนาะ ขอเอิ้นคุณแม่แล้วกันนะครับผม เอิ้นคุณแม่แล้วกันเนาะ อย่าขึ้นนะครับผม คันฟ้ามันฮ้องมันหยังอันตรายนะครับผม คุณแม่ตวงก็ให้ที่อยู่มาสองหลังครับผม ผมกะขึ้นบ่ดนนะครับผม ขึ้นบ่ดน กะเต็มที่กะชั่วโมงหนึ่งครับผม เต็มที่ คุณแม่ตวงว่าฟ้าเหลื่อม <laughs> อย่าเลยครับผม อย่า อย่า อย่าเลยครับผม อย่า อันนี้ มันอันตรายครับผม มันอันตราย เป็นตาย้าน คุณแม่ตวงว่านะครับเนาะ แถวต่างจังหวัดแฮ่งฟ้าลงคักเด้ซุมื้อ แถวต่างจังหวัดนะครับผม สายล่อฟ้ามันบ่ค่อยมีคืออยู่ในกรุงเทพฯ นะ อยู่กรุงเทพฯ สายล่อฟ้ามันหลายแม่นบ่ล่ะ คุณแม่ตวงว่าแม่ แม่อันแวบมาบ่ได้โดนเด้อ ย้านฟ้าครับผม ครับผม บ่เป็นหยังครับผม กะคันแม่นมันอันนี้แฮงเหลื่อมแฮงก็เซาเด้อคุณแม่ตวงเอ้ย ปิดเครื่องไว้ก่อนก็ได้เด้อครับผม คันมันอันนี้เนาะ อันตรายครับผม อันตรายก็บ่ต้องเม้นบ่ต้องหยังมาก็ได้ครับผม ปิดเครื่องไว้ก่อนได้ครับผม มันอันตรายครับ ผมก็จะนั่งเล่นๆ ของผมอยู่นี่ <laughs> ผมขึ้นบ่โดนดอกครับผม ขึ้นบ่โดน ขึ้นได้ ขึ้นยังมากก็ชั่วโมงหนึ่งครับผม อันนี้ก็จะออกไปหาอันนั้นอันนี้กินแล้วครับผม <laughs> ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจนะครับผม ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจนะครับผมผู้ใดว่างๆก็แวบๆเข้ามาเด้อ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเอ้ย พี่บอกก้องก็ให้หัวใจบวกมาหนึ่งดวงแล้วก็หัวใจหนึ่งกล่องนะครับผมขอบคุณมากมายเลยนะครับผม หลายๆพื้นที่ก็อาจจะฝนตกนะครับเนาะตอนนี้เนาะหลายๆพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็อาจจะฝนตกสวัสดีครับผมไอซิงนะครับผมพี่อเมซิ่งนะครับผมให้ใจบวกมาสองดวง ให้ การ์ตูนอีโมจิให้พี่ยูมาด้วยนะครับผม ขอบคุณมากมายเลย พี่ Amazing อ่ะยาวไปยาวไปครับผมครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะครับผมขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะพี่น้องเนาะนั่งเล่นนั่งถ่าพี่ถ่าน้องนี่แหละครับ ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะครับผมไปเข้ามาแล้วกดเลือกกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเลย โอ้ย สงสัยฝนตกหลายๆ พื้นที่เนาะครับเนาะ บ่มีคนเข้ามาเบิ่งเลย มีคนเขามาเบิ่งอยู่จักหน่อยก็จะลงเวทีนะครับผม ลงเวทีก็จะไปหาไปตลาดทันแล้วครับบัดนี้ เข้ามาคุยกับฉัน ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อครับผม ขอบคุณมากมายเลยพี่น้อง โอเคนะครับผมก็ <coughs> จะลงเวทีแล้วเนาะครับเนาะกะ ผมมีคนเบิ่งผมก็จะลงเวที <laughs> ไปตลาดดีกว่าครับผม ก็ขอ ให้พี่ๆน้องๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยครับผมช่วงนี้โรคระบาดกันนะกันระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยครับผมสวัสดีครับผม